อ่าหลังดูดไขมันครับ เวเซอร์ เทคนิคเกาหลีครับเนี่ยหนึ่งเดือนเรามาดูผลกันเลยจริงๆนะครับถ้าเป็นเทคนิคเกาหลีเนี่ยนะครับเป็นเทคนิคที่หนึ่งคือซ่อนแผลสองก็คือมันจะไม่แหว่งครับเนื่องจากว่าการที่ดมยาสลบแล้วก็ทำได้เป็นผืนทั้งแผ่นเนี่ยมันก็จะไม่มีรอยแหว่งรอยเบี้ยวใดๆเนาะแล้วการให้ยาตอนตอนสลบระหว่างทำเนี่ยก็จะให้ทำให้ผลดีนะครับไม่มีการแหว่งใดๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ คนไข้ดูดบริเวณไหนบ้างคะ
หน้าท้องแล้วก็เอวสะโพก
เอวแล้วก็ด้านหลัง อ่า
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้ทำไมคนไข้ถึงตัดสินใจที่อยากจะลดสัดส่วนด้วยวิธีนี้คะ
ลดน้ำหนักมาแล้วมันยัง มันส่วนหน้าท้องมันลงยากอะค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ อันนี้เราลดน้ำหนักมา ลดลงไปเยอะไหมเอ่ย?
ประมาณสิบกิโล
โอ้โฮ เก่งมากเลย
โอ้เก่งมากเลยครับ
แต่ว่าแต่สัดส่วน ม มันยังไม่ได้แบบ แบบว่าเข้าที่ ร้อย เนาะ
ค่ะ
ใช
ส่วนห่น้าท้องก็คือยังไม่ลง
ครับ
นะคะ แล้ว
ก็หลายหลายๆคนนี่คือเขาต้องลดลดน้ำหนักมันมาก่อนนะคุมอาหารออกกำลังกายลดน้ำหนักให้ได้เต็มที่ก่อนนะครับนี่เป็นเคสที่ดีก็คือลดให้เต็มที่ก่อนและมันจะเหลือส่วนเกินอยู่นะครับ
อืม อืม ค่ะ
การที่มาดูดไขมันเนี่ยจะช่วยเก็บส่วนเกินที่การลดน้ำหนักเนี่ยช่วยไม่ได้
อืม
มันจะมีส่วนหนึ่งก็คือเป็นท้องด้านล่างเนี่ยบางคนลดยังไงก็จะลดไม่ได้เหลือหรือว่าอย่างช่วงที่เป็นเอวคอดอย่างเงี้ยนะครับนะตรงตรงที่เป็นเอวคอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
หลายๆคนลดน้ำหนักแทบตายก็ยังลดไม่ได้เนาะการที่ดูดไขมันเนี่ยจะช่วยให้เป็น เอ แอล เอส ขึ้นมาเพราะว่าเทคนิคเกาหลีแบบนี้มันเป็นแบบ
ค่ะ
High Def ก็คือการที่ดูดในไขมันให้แบบลีนที่สุดให้แบบเห็นเน้นโครงสร้างของร่างกายเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ สัดส่วนลดไปเท่าไรคะ?
อันนี้ลดไปแปดเซนครับอืมใช่ครับถึงจริงๆตอนแรกก็เหมือนอาจจะดูไม่ได้ตัวใหญ่มากเนาะแต่ว่าลดไปได้ลดไขมันดูดไปได้ประมาณสามลิตรนะครับอืม
แปด เซนเลยเหรอคะ? อืม แล้วในเรื่องของแผล แผลอยู่ตรงไหนคะ ที่บอกว่าซ่อนแผล
นั่นแผลก็คืออยู่ที่กางใต้กางในกางเกงเลยนะครับในกางเกงแล้วก็สะดือครับเห็นดูแผลที่สะดือก็พบว่าไม่เห็นเลยแผลอยู่ในรูสะดือเลยนะครับส่วนแผลที่อยู่ตรงด้านเอวตรงนี้จะไม่มีนะครับหลายๆที่ดูดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเจาะไปเรื่อยเลยครับจะมองเห็นอยู่ตรงหน้าท้อง
ก็ อ๋อค่ะ ค่ะ ไหนคนคนไข้ลองหันข้างให้ดูได้ไหมคะ
อ่าดูตรงเอวเลยนะ
มีแผลไหมเอ่ย ไม่มีเลยเนาะ
เอวสะโพกด้านข้างก็จะไม่มีเลยครับตรงนี้เนาะไม่มีเลยนะครับ
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วด้านหลังเนี่ยเราก็ดูดมาจากตรงข้างในบิกินี่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นผลก็จะไม่มีแผลแผลเลยนะครับแล้วก็ส่วนความเรียบนี่ก็ถือถือว่าดีนะครับเพราะว่าเรามีการควบคุมพังผืดตลอดอันนี้สำคัญเลยครับเพราะว่าการที่มาตรวจหลังทำเรื่อยๆเนี่ยหมอต้องมีการเจาะน้ำฉีดยาที่จะสลายพังผืดออกไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าที่ไหนเนี่ยแค่ดูดแล้วไม่เจอหมอเจออีกหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยมันไม่เพียงพอครับจะเกิดพังผืดเกิดความไม่เรียบ
อืม อ๋อพังผืดนี่เป็นตัวทำให้สัดส่วนเราบิดเบี้ยวไปเลย
แล้วก็ เป็นทำให้ไม่ใช่ครับ เกิดเป็นรอยคลื่นไม่เรียบเนี่ยนะครับแต่นี่หนึ่งเดือนก็เรียบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็นิ่มแล้วด้วยนะครับไม่ไม่ไม่เกิดเป็นคลื่นหรือว่าเกิดเป็นเป็นรอยแหว่งอะไร
อา ใช่
การที่ลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ยบางคนจะมีความหย่อนเนาะสังเกตได้จากมีแบบรอยเป็นรอยรอยแตกนิดหน่อย
อืม มี หย่อนบ้าง อา
แต่ว่าการที่ทำเทคนิค High Def เนี่ยรอยแตกที่มีอยู่ไม่มากเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้มันจะหายได้มันจะตึงขึ้นมาได้
อืม ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอค่ะขอบคุณคนไข้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดี